ข่าวด่วนนักร้องสาวไปนวดไทยบิดคอจนเสียชีวิต ถ้าไม่อยากตุยต้องฟังให้จบ คุณผิงชญาดาเสียชีวิตหลังนวดเนื่องจากว่ามีการติดเชื้อในกระแสเลือดและสมองบวม จนต้องเข้า ICU Facebook ของเจ้าตัวเล่าว่าตอนแรกเนี่ยปวดไหล่ ไปนวดเสร็จก็ปกติ จากนั้นอีก 2 วันปวดท้ายทอย ตรงนี้หมอว่าผิดปกติ เพราะอาจจะเป็นอาการที่บ่งบอกถึงการกดทับเส้นประสาท อีก1สัปดาห์ มีอาการชาลงแขนแล้วเจ้าตัวเนี่ยกลับไปนวดหมอคนเดิม แล้วมีการบิดคอครับ ผ่านไปอีก2อาทิตย์ ปวดตึงมากจนนอนหงายคว่ำไม่ได้ก็กลับไปนวดซ้ำแต่เป็นหมอคนละคนคราวนี้ยิ่งแย่ลง เพราะมีอาการชาลงซีกขวา ต่อมาที่2อาทิตย์แขนขวาเนี่ยใช้การไม่ได้ครับจากเหตุการณ์นี้ถ้าคุณมีอาการผิดปกติหลังนวดคอให้รีบไปพบแพทย์ได้แก่ 1. อาการทางระบบประสาท เช่นเวียนหัวรุนแรง บ้านหมุน ตาพร่า กล้ามเนื้ออ่อนแรง ชาหรือรู้สึกแปลกๆแบบเคสนี้ พูดไม่ชัด 2. อาการที่บอกถึงความผิดปกติของหลอดเลือด เช่นปวดหัวรุนแรง คอแข็ง ใจสั่น หายใจไม่อิ่ม หน้าแดง หน้าอ่อนแรงครึ่งซีก 3. อาการบาดเจ็บของกระดูก เช่น ไม่สามารถขยับคอได้ ปวดคอรุนแรงไม่หาย มีเสียงคลิกหรือกรอบแกรบในคอ 4. อาการอื่นๆ เช่น อาเจียนซ้ำๆ เดินเซหมดสติหรือรู้สึกจะเป็นลม อาการเหล่านี้เนี่ยบ่งบอกว่าคุณอาจจะมี 1. เส้นเลือดในคอฉีกขาด 2. เส้นประสาทหรือกระดูกสันหลังเสียหาย 3. โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรก ยังไงหมอบิ๊กก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณผิงและครอบครัวด้วยนะครับ